สวัสดีครับ
ฮัลโหล
เออ
สวัสดีค่ะ
นั่น
สวัสดีค่ะ
อ่า คุณอะไรคะ
วันเพ็ญค่ะ
คุณจันเพน
นามสกุลอะไรจ๊ะ
พัดประดิษฐ์ค่ะ
พระประดิษฐ์เหรอคะ
พัดประดิษฐ์ค่ะ
ทัดประดิษฐ์ทัด
เออจะถาม
อ๋อ
ประดิษฐ์
เรื่องอะไรดี
อยากจะถามเรื่องคุณพ่อที่เสียไปนานแล้วอะค่ะ ว่าตอนนี้ท่านอยู่ที่ไหน
กี่ปีแล้วคุณพ่อเสียไปกี่ปีแล้วจ๊ะ ประมาณเอา
ประมาณสิบสิบสิบห้าปีได้แล้วค่ะ
โอ้สิบห้าปีคุณพ่อชื่ออะไรเอ่ย
คุณเลิศปะคะ
บุญเลิศพัดประดิษฐ์ค่ะ
อ่า
ทัศใช่ไหมทัศสอสารักสะกดทัศประดิษฐ์
ค่ะ ทอทหารมหานอากาศดอเด็กค่ะ
ค่ะ อ๋อดอเด็ก
อ๋อดอเด็ก
ค่ะ
เออคุณ
พัด พัดประดิษฐ์
คุณพ่อมีกรรมฆ่าสัตว์เลื้อยคลานอยู่เนาะแต่ว่าตอนนี้ก็เสียเป็นเออคุณพ่อเขาเสียด้วยโรคอะไรเอ่ย
เป็นมะเร็งค่ะ
เออนั่นแหละนะเราเห็นงูเยอะมากเลยอ่ะงูไม่รู้งูอะไรบ้างงูเป็นตัวลายๆไม่รู้
อืม
โอ
งูเหลือมหรืองูอะไรไม่รู้
้ค่ะท่านท่านชอบตีท่านชอบฆ่างู
อืมคุณพ่อก็เลยเป็นมะเร็งเสีย
อ่า อ
นะครับแล้วผล
ค่ะ
ืม
กรรมเองเนี่ยนะครับทำให้ตอนนี้เขา พูดได้ไหมเนี่ยโกรธกันไหมเนี่ย
ไม่โกรธค่ะไม่โกรธจะพูดได้
คุณพ่อคุณพ่อไปเป็นงูเหลือมอยู่นะตอนเนี้ย
ไว้ ตอนนี้ยังอยู่นะคะ ยังยังไม่ได้เกิดนะคะ
เกิดแล้วไง
เกิดไปเป็นงูเหลือมอะค่ะ
เบิกเป็นงู
อ๋อเกิดเป็นงูเหลือมเหรอ
อืม
อื มเพราะตอนแรกที่คุณก่อนที่คุณจะถามว่าถามว่าอะไรเนี่ยเราเห็นงูเหลือมไงแล้วก็งูเยอะมากเลย
โอ้
แล้วคุณก็ถามถึงวิญญาณพ่อมาแล้วคุณพ่อเป็นมะเร็งเพราะการฆ่างูด้วยเห็นแล้วก็มาเฉลยว่าคุณพ่อก็ฆ่างูตีงูบ่อยนะตอนนี้ดวงจิตของคุณพ่อก็ไปเป็นงูเหลือมเพราะเห็นเป็นงูตัวลายๆไม่ไม่เหลือมก็งูอะไรก็แล้วแต่ที่มันลายๆเหมือนเสือเหมือนอะไรอย่างเงี้ยนะ
อืม จ้ะ
อืม
ก็ก็ก็นี่เป็นผลกรรมนะครับก็ช่วยมันอะไรไม่ได้เพราะตอนนี้มีแต่ช่วยได้แค่ว่าภาวนา
อ๋อ
บอกว่าขอให้คุณพ่อไปอยู่ในภพภูมิที่ดีกว่านี้แล้วงูเหลือมตัวนั้นจะหมดอายุไข
กรรมฐานได้ไหมคะ
เข้าใจไหมครับ
อืม
อ๋องั้น
คืองูเหลือมตัวนั้นน่ะที่คุณ
งั้นดิฉันที่ที่ทำบุญไปให้ท่านเอ่ยชื่อท่านนี่ท่านก็ไม่ได้บุญนะสิคะ
อ่านได้ฟังก่อน ก็ไม่ได้เพราะเป็นเดรัจฉานอยู่ต้องใช้กรรมฐานนะครับต้องใช้กรรมฐานเขาบอกว่าขอให้พ่อเปลี่ยนภพภูมิ
อ๋อต้องใช้กรรมฐานช่วยเนาะ
ต้องใช้ขอให้พ่อเปลี่ยนภพภูมิจากภพภูมิเดรัจฉานให้มาเกิดเป็นมนุษย์เป็นมนุษย์ใหม่แล้วงูเหลือมตัวนั้นน่ะที่ยังมีชีวิตอยู่ก็จะแบบค่อยๆฝ่อตายไปเองก็คืออาจจะหมดอายุขัยหรือโดนคนตีโดนคนตีหรืออาจจะโดนรถทับหรืออะไรทำให้หมดอายุขัยอ่ะเข้าใจไหมครับแล้วทำให้คุณพ่อดวงจิตก็จะขึ้นมา
อ๋อ
เป็นมนุษย์หรือเป็นเทวดาหรือเป็นอะไรไปอย่างเงี้ยแต่ถ้าเกิดกลับมาเกิดเป็นคนแล้วก็ต้องเป็นคนที่เจ็บป่วยอีกพวกผลกรรมยังไม่หมดเข้าใจไหมครับเป็นเจ็บป่วยเพราะเขาเคยฆ่าสัตว์มานะผมเชื่อว่าไม่มีแค่งูอย่างเดียวอาจจะมีตัวอื่นด้วย
อืม
นะครับก็ผลกรรมมันแรงตรงนี้นะครับนะแล้วคุณพ่อ
ค่ะค่ะ ค่ะ
ฆ่าฆ่างูทำไมอ่ะงูเข้าบ้านหรืองูอะไรครับตอนที่เราเห็นเห็น
ค่ะ เห็นเห็นงูเข้าบ้านหรือว่าเห็นงูตามท้องทุ่งอะไรอย่างเงี้ย
มีงูเหลือมไหมที่คุณพ่อเคยฆ่าน่ะ
ท่านจะตีประจำอ่ะ ท่านท่านท่านตีประจำเลยค่ะคือท่านกลัวโดนกัดอะไรประมาณเนี้ย
เออนะมีงู
อืม
เขาก็ว่างูมันเป็นสัตว์ร้ายอะท่านก็เลยตีเลย
เหลือมไหมที่เคยเข้าบ้านน่ะ
คือท่านอาจจะไม่ได้แยกแยะว่าเป็นงูอะไรแต่
เห็นก็ตีเห็นก็ตีอ่ะ
เห็นเป็นงูก็ตีเลยถูกไหมคะ
มีงูตัวใหญ่ๆไหมครับนอกจากงู
จ้ะเห็นเป็นงูก็ตีเลยอย่างเงี้ย
เออมีงูตัวใหญ่ๆบ้างไหมนอกจากงูเห่าตัวเล็กๆเนี่ยมีงูตัวใหญ่ๆบ้างไหม
มีค่ะ
มีใช่ไหม
ม
มีแล้วก็ตีแล้ว
ี
งูเหลือมอย่างเงี้ยที่เราเห็นตัวใหญ่ๆอ่ะ
ก็ให้พี่ชายเอาไปกินอย่างเงี้ย
นะก็คือมันก็มีความอาฆาตมากนะครับก็ยังไงทำบุญ
อืม
อ๋อ
นอกจากทำบุญให้คุณพ่อต้องทำบุญให้เจ้ากรรมนายเวรที่เป็นงูใหญ่งูเล็กงูเขียวงูเห่างูเหลือมงูไม่เหลือมอะไรเงี้ยทำบุญให้งูทุกชิ้นเข้าใจไหมครับแล้วก็ขอให้คุณพ่อปรับเปลี่ยนภพภูมิไปในทางที่ที่สูงกว่านี้เข้าใจไหมครับนะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วงูตัวนั้นก็จะหมดอายุไขไปคุณพ่อก็จะมาเกิดเป็นมนุษย์ใหม่ได้นะอธิษฐานต้องใช้กรรมฐานอย่างเดียวทำบุญตักบาตรให้ตอนนี้ก็ก็ทำทำด้วยนะครับแต่ว่าไม่ใช่ว่าตักบาตรอย่างเดียวต้องมีกรรมฐาน
ต้องกรรมฐานด้วย
นะทำทำในวันพระก็จะดีที่สุดนะครับ
จ้ะ
เนาะโอเคนะ
ค่ะ
แล้ว
ครับ
คุณแม่อำพลนะคะ
คุณแม่จะหมดเวลาแล้วมั้งพอดูอ๋อคุณแม่ยังอยู่ใช่ไหม คุณแม่เป็นเบา
คุณคุณแม่ยังอยู่
คุณแม่เป็น
หวาน
ไหมคะ
เบาหวานเสียชีวิตไปใช่ไหมคะ
ค่ะปีห้าหก
อ๋อ นะก็
เออค่ะเดือนตุลาเนี่ยค่ะ
คุณ
อืม
คุณอัมพลทัตประดิษฐ์อ่านคุณแม่ใช่ไหมครับคุณแม่อัมพลชื่อเหมือนผู้ชายเลยเนาะคุณแม่อัมพลทัตประดิษฐ์นะเสียไปปีห้าหกนี่เองคุณแม่นะครับคุณแม่ยังเป็นวิญญาณอยู่นะคุณแม่ยังไม่ได้ไปเกิดในภพไหนยังเป็นวิญญาณของแม่อยู่นะครับแล้วก็ใส่เหมือนเสื้อแล้วก็กระโปรงขาวอะเป็นกระโปรงแบบเหมือนกระโปรงปฏิบัติธรรมสีขาวอะกระโปรงที่ผู้หญิงเขาใส่ไปวัดที่
จ้ะ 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 ค่ะ อ๋อ
อ่า
บวชชีกระโปรง
ค่ะ
กระโปรงชีพราหมณ์อะนะก็แสดงว่าแม่ภพภูมิดีกว่าพ่อเยอะนะครับ
อ่า
อ๋อแล้วพี่พี่
นะครับคุณแม่น่าจะเคยไปปฏิบัติธรรมอะไรอย่างนี้หรือเปล่า
ค่ะดิฉันเคยดิฉันเคยไปบวชชีพราหมณ์แล้วอุทิศส่วนกุศลไปให้ท่านน่ะ
เออแล้วตัวคุณแม่เองเคยไปไหมครับเพราะว่าเห็นคุณแม่
อืม
ไม่เคยค่ะ
ใส่เสื้อปฏิบัติธรรมไม่เคยเลยเหรอ
จ้ะ
แล้วแสดงว่าตอนที่เราไปบวชนี่เรียกคุณแม่มาบวชด้วยใช่ไหม
จ้ะ
เออก็ว่าเขาปฏิบัติธรรมอยู่ที่วัด
วันวันที่ห้าวันที่ห้าธันวาดิฉันไปบวชชีพราหมณ์แล้ว
นะครับ เออคุณ
อืม
ก็เรียกคุณแม่ไปด้วยบอกว่าไปบวชชีพราหมณ์กัน
แม่ ได้รับบุญของการบวชแล้วเพราะเห็นคุณครับ
เดี๋ยวจะไปบวชชีพราหมณ์ให้นะ
อืมแสดงว่า
ค่ะ
มารับบุญนะหรือไม่ก็ไปบวชด้วยกันนะอะไรเงี้ย
คุณแม่ ครับ
อืม
เรียกเรียกท่านไปด้วย
คุณแม่ อยู่ในเสื้อของการบวชชีพราหมณ์ก็แสดงว่าได้รับบุญแล้วแต่ยังบอกไม่ได้ว่าไปเกิดเมื่อไหร่แล้วจะเกิดเป็นเป็นอะไรนะยังบอกไม่ได้นะครับอันนี้ก็ทำบุญ
ค่ะ ค่ะ
อ๋อ
กรรมฐานทั้งพ่อด้วยทั้งแม่ด้วยแต่ตอนเนี้ยให้พ่อหนักๆหน่อยนะครับ
ก็ให้คุณแม่ด้วยให้
อ๋อค่ะ
นะต้องให้พ่อหนักๆหน่อยนะครับขอบคุณครับ
ค่ะ นะคะ ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่
ครับ
ค่ะสวัส
ะ
สวัสดีค่ะ
ดีค่ะอ้าวล่ะค่ะคุณ
ครับ